สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกันในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องตัวสะกดน่าจดจำ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ อธิบายความหมายของมาตราตัวสะกดตรงมาตราได้ 2. เขียนคำในมาตรากกากง กม เกย และเกลได้ 3. มีมารยาทในการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน เรามาเริ่มกันเลยนะคะ นักเรียนลองทายปริศนาคำทายต่อไปนี้นะคะ สัตว์นี้คนไทยเลี้ยงไว้ไถนา มีขาสี่ขา หนูจ๋าตอบไว ตอบได้ไหมคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ ควายนะคะ ควายอยู่ในมาตราเกยค่ะ ต่อไปนะคะ อะไรเอ่ย อยู่ทะเลกินตม แต่คนงมมันขึ้นมากิน ตอบได้ไหมคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ หอย หอยอยู่ในมาตราเกยนะคะ ปริศนาต่อไปค่ะ ฉันคืออะไร เอาไว้เย็บผ้า ปลายแหลมหนักหนา หนูจ๋าลองทาย ทายได้ไหมคะนักเรียนคะ ถูกต้องค่ะ เข็ม เข็มอยู่ในมาตรากลม ฉันคืออะไร เห็นได้บนหัว เส้นคลุมไปทั่ว ไม่กลัวร้อนเลย ฉันคืออะไรคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ ผม ผมอยู่ในมาตรากลม อะไรเอ่ย ตอนเช้าเชิญขึ้น ตอนเย็นเชิญลง ผู้คนยืนตรง อะไรคะนักเรียนคะ ถูกต้องค่ะ ธง ธงอยู่ในมาตรากง ต่อไปนี้นักเรียนดูรูปภาพต่อไปนี้นะคะ แล้วเขียนคำลงในช่องว่างที่ครูเว้นไว้ให้นะคะ ภาพแรกภาพกระเป๋า ภาพที่สองภาพอะไรคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ นาฬิกา ภาพที่สามภาพอะไรคะ กางเกง ถูกต้องค่ะ ภาพต่อไปค่ะ ภาพอะไรคะ กล้วยค่ะ ภาพต่อไปค่ะ กล่อง ภาพสุดท้ายแล้วเป็นภาพอะไรคะ ชาม นักเรียนจะเห็นว่าคำที่ครูยกตัวอย่างให้เป็นคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดเพียงตัวเดียวนะคะ มาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดตัวเดียวได้แก่มาตรากลม มาตรากลม มาตราเกลและมาตราเกย ต่อไปนะคะครูจะให้นักเรียนทำ mind mapping มาตราตัวสะกด ที่มีตัวมาตราตัวสะกดเพียงตัวเดียวนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำที่มีมาตราตัวสะกดเพียงตัวเดียว ลงใน Mind Mapping ของนักเรียนและนำส่งคุณครูนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ครูขอจบเพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ